พร้อมหรือยังกับการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ในแบบของคุณ ด้วย Nokia N8 ที่เป็นระบบ Symbian 3 Home Screen 3 หน้าจอมาพร้อม Ovi Store เพิ่มความเป็นคุณด้วยแอปพลิเคชันหลากหลายที่ดาวน์โหลดได้ตลอด Active ในโลกของสังคมออนไลน์ได้ทุกที่ ถ่ายรูปเจ๋งๆ ด้วยกล้องขนาด 12 ล้านพิกเซล เลนส์ Carl Zeiss ถ่ายวิดีโอ HD พร้อมโปรแกรมตัดต่อในตัวได้ดังผู้กำกับมืออาชีพ เพลิดเพลินกับเพลงโปรดในแบบของคุณ ดูเว็บทีวีจากมือถือก็ได้ เชื่อมต่อกับ Home Theater ระบบเสียง Dolby Digital Plus ผ่านช่องต่อ HDMI พร้อมระบบนำทางฟรีตลอดชีพ จะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา ไปไหนก็ไม่มีปัญหา ใหม่ Nokia N8 ที่สุดแห่งสมาร์ทโฟน ให้คุณสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ในแบบของคุณ